หนังสือเศรษฐศาสตร์ของผมอยู่ไหนนะ หนังสืออันนี้มาทำอะไรที่นี่เนี่ย เดี๋ยวผมเอาไปให้หมดเลยดีกว่า โอ้ เริ่มเรียนแล้วนี่นะ ต้องรีบหน่อยแล้ว ไม่งั้นต้องไปสายแน่เลย เอ้ย ใจเย็นๆกันก่อนสิ ยังไงอาจารย์เขาก็ต้องรอพวกเราอยู่แล้วล่ะ โอ้ ทำไมมีที่กดป๊อปแป๊ะอยู่บนทางเดินเต็มไปหมดเลยอะ มีคนทำตกไว้เหรอเนี่ย โอ้ บางทีถ้าเราตามไปอาจจะเจอเจ้าของของมันก็ได้นะ อยากรู้จังว่าของพวกนี้มันจะนำเราไปที่ไหน ประตูมันล็อกอะ แล้วก็บอกว่าห้ามเปิดด้วย แต่สำหรับเขาคนที่ชอบตามหาสิ่งใหม่ๆ เขาสามารถเปิดประตูแบบนี้ได้เสมอแหละ มันบอกให้เข้ามาได้เลยใช่ไหม ผมอยู่ที่ไหนกันเนี่ย ฉันกำลังรอนายอยู่เลยล่ะ งั้นนั่งก่อนเลยนะ สวัสดีครับ คุณเป็นอาจารย์ใหม่เหรอครับ นายเชื่อในโชคชะตาไหมล่ะอีธาน โชคชะตาเหรอครับ อะไรอ่ะ คุณพูดเรื่องอะไรของคุณน่ะ เดี๋ยวฉันจะอธิบายให้ฟังนะ ว่าทำไมนายถึงมาอยู่ที่นี่ นายมาตามหาความจริงไม่ใช่เหรอ อีธาน ก็เพราะว่านายอยากจะรู้ความจริง มันก็เลยนำนายมาที่นี่ไง ขอโทษนะครับ แต่ผมไม่เห็นจะรู้อะไรเลยอ่ะ เรากำลังอยู่ในโลกที่กดป๊อปแป๊ะกัน เดี๋ยวก่อนนะครับ นี่มันเสียงฟ้าผ่าเหรอ มันมาจากไหนกันนะ ถ้านายอยากจะรู้ความจริง นายก็กดที่กดป๊อปแป๊ะสีแดง แต่ถ้านายกลัวแล้วก็ไม่อยากรู้ความจริงแล้ว นายก็แค่กดที่กดป๊อปแป๊ะสีฟ้า แล้วทุกอย่างจะกลับไปเป็นเหมือนเดิม นี่มันเลือกยากมากเลยอะนายจะยังไงล่ะอีธาน พร้อมจะไปสำรวจโลกนี้กันหรือยัง ที่กดป๊อปแป๊ะงั้นเหรอ งั้นผมเลือกสีแดงก็แล้วกัน นายเลือกแล้วนะ แบบเนี้ยหันหลังกลับไม่ได้แล้วล่ะ โอเค งั้นผมกดเลยนะครับ โอ้ แต่ถ้าเลือกทางนี้แล้ว ทุกอย่างมันคงจะไม่กลับไปเป็นเหมือนเดิมอีกเลยล่ะ ในโลกใบนี้มีที่กดป๊อปแป๊ะอยู่ทุกที่เลย อ่า นี่มันเสียงที่กดป๊อปแป๊ะนี่นา ไม่ใช่เสียงฟ้าผ่า พวกเขาจะชนผมแล้วเนี่ย นี่มันอะไรกันนะ โรงเรียนที่กดป๊อปแป๊ะกันเหรอ ผมไม่ชอบการแกล้งแบบนี้เลยอ่ะ มันเป็นไปไม่ได้แล้วนะ บางทีเราอาจจะแค่ฝันไปก็ได้ สงสัยวันนี้คงจะนอนไม่พอแหละ นี่มันมาติดอยู่บนหัวผมได้ไงเนี่ย โอ้ไม่นะ เกิดอะไรขึ้นกับห้องเรียนของเรา อีธาน ทำไมมาสายแบบนี้ล่ะ เขาใส่อะไรของเขาอะ ดูเสื้อเขาสิ ช่างไม่มีรสนิยมมาซะเลย เขาดูน่าเบื่อมากเลย ถ้าไม่มีที่กดป๊อแป๊ะพวกนั้นน่ะ แถมเขายังไม่มีอะไรให้กดเลยด้วยซ้ำ โรงเรียนที่กดป๊อแป๊ะไม่มีที่สำหรับคนที่ไม่ตามเทรนด์แบบนี้หรอกนะ อีธาน แล้วชุดยูนิฟอร์มของนายไปไหนล่ะ ทุกคนควรจะภูมิใจกับสัญลักษณ์ประจำโรงเรียนของเรานะ นั่นก็คือที่กดป๊อแป๊ะไง ก็ได้ครับคุณฮันเตอร์ เด็กพวกนี้นี่นะ ไม่มีระเบียบกันซะเลย อีธานเขาไม่มีรสนิยมเลยเนาะ สงสัยอาจารย์เขาคงจะนอนตกหมอนละมั้ง ผมว่าผมก็น่าจะดูดีแหละนะ โอเค ผมรีดเสื้อหน่อยดีกว่า บางทีคุณฮันเตอร์อาจจะใจเย็นลงได้ ในโลกที่กดป๊อแป๊ะแห่งนี้ ทุกคนควรจะดูดีมีสไตล์แบบนี้นะ ว้าว ดูเสื้อกั๊กของเขาสิ ดูหรูหรามากเลยอะ มันต้องเป็นของ handmade แน่นอน อีธานมานั่งนี่สิจ๊ะ เอาที่กดป๊อแป๊ะไปเลย มันน่าจะเข้ากับชุดของนายมากเลยนะ นี่แหละเป็นเครื่องประดับที่เหมาะกับชุดยูนิฟอร์มของโรงเรียนที่กดป๊อแป๊ะ ห้องเรียนของโรงเรียนที่กดป๊อแป๊ะก็ต่างจากห้องเรียนธรรมดาธรรมดามากเลยนะ ความดังของเสียงกดมันก็ขึ้นอยู่กับแรงที่ทุกคนกดลงไปนะ ที่กดป๊อแป๊ะฉันเนี่ยเสียงดังมากเลยล่ะ มันน่าสนใจมากเลยที่ได้เห็นนักเรียนในห้องเรียนนี้เรียนวิทยาศาสตร์ด้วยที่กดป๊อแป๊ะแบบเนี้ย ฉันไม่อยากฟังเสียงที่กดป๊อแป๊ะพวกนี้แล้วอ่ะ เดี๋ยวก่อนนะ ฉันมีหูฟังอยู่ในกระเป๋าฉันนี่นะ ไม่จริงอ่ะ มันมีที่กดป๊อแป๊ะอยู่ทุกที่เลยเหรอ ยังไงมันก็น่าจะ work นะ ในที่สุดฉันก็ได้เจอความสงบสักที อีธาน ตั้งใจหน่อยสิ พวกเรากำลังทำแลบกันอยู่นะ ดูในกล้องจุลทรรศน์อันนี้ แล้วบอกฉันทีซิว่านายเห็นอะไร โอเคครับ แป๊บหนึ่งนะครับคุณฮันเตอร์ บางทีการเรียนโครงสร้างของที่กดป๊อแป๊ะมันก็อาจจะทำให้เจอเรื่องแปลกๆแบบนี้แหละ เออหวัดดีจ้ะอีธาน ไม่จริงอ่ะ มันต้องเป็นความฝันแน่เลย งั้นตอนนี้เรามาทดลองเคมีกันดีกว่า มาลองสารละลายโคลนนิ่งกันก่อนเลย ว้าว คุณฮันเตอร์คะ คุณอย่างกับเป็นพ่อหมอเลยค่ะ ตอนนี้เราก็มีที่กดป๊อแป๊ะเต็มเลย สำหรับอีธานแล้ว นี่มันฝันร้ายชัดๆ ที่กดป๊อแป๊ะจะต้องมายึดครองโลกนี้แน่เลย ฉันต้องรีบออกไปจากที่นี่ก่อนแล้ว ผมต้องรีบหาทางออกไปให้ได้ แล้วก็ต้องจบเรื่องนี้ให้เร็วที่สุด นี่มันอะไรกันเนี่ย ช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยที อีธาน ตื่นก่อนเร็ว โอ้ ผมเผลอหลับไปเหรอเนี่ย โอ้ ผมได้ F ด้วยเหรอ นายเป็นอะไรของนายอ่ะ นี่เอานี่ไป ใจเย็นก่อน เพลโตกล่าวว่าการพัฒนาความรู้มีสี่ขั้นตอน นั่นก็คือจินตนาการ ความเชื่อ การคิด และปัญญาอันสมบูรณ์แบบ จิตวิทยาเป็นศาสตร์ที่ซับซ้อนมากเลย นี่มันน่าเบื่อจังเลยอ่ะ โอ้อีธาน นายอยากเห็นอะไรหนุกๆหน่อยไหม หนังสือเล่มนี้ต้องทำให้นายตื่นแน่ เป็นไปได้ยังไงอ่ะ ดูอีริกสิ ฉันทนเรียนต่อไปไม่ไหวแล้วอ่ะ ฉันว่าฉันนอนก่อนดีกว่า แต่ที่กดป๊อแป๊ะเสียงดังๆแบบนี้คงทำให้คุณไม่ได้หลับแน่นอน ห้ามหลับในห้องเรียนนะ อีริก สนใจทางนี้หน่อยจ้ะ โอ้ ดูเหมือนว่าหนังสือป้องกันการหลับมันใช้ได้ดีมากเลยนะ วันนี้ครูจะมาเล่าเรื่องที่น่าสนใจสุดๆ เกี่ยวกับการกำเนิดโลกของเราให้ทุกคนฟัง ทุกคนคิดว่าโลกของเราเป็นทรงกลมใช่ไหม แต่นั่นไม่จริงหรอกนะ เมื่อนานมาแล้ว เอเลี่ยนได้ให้ที่กดป๊อแป๊ะกับพวกเรา อะไรล่ะอีธาน ขอโทษทีนะครับ แต่เนี่ยมันไม่จริงหรอก โลกของพวกเราเป็นทรงกลมครับ แล้วมันก็ไม่มีที่กดป๊อแป๊ะอะไรทั้งนั้นแหละ นายพูดเรื่องอะไรของนายอะโลกของเราเป็นทรงกลมแบบนี้เลยครับ นายคิดแบบนั้นเหรอ นี่มันตลกมากเลย โลกของเราเป็นทรงกลม แล้วก็ไม่มีเอเลี่ยนในจักรวาลนี้หรอกครับ ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่านายพูดแบบนั้นออกมา นายจะทำให้ผู้สร้างของเราไม่พอใจนะ พวกมนุษย์เนรคุณ อีธาน นายต้องรีบขอโทษเขาเลย นายมันไม่มีหัวใจ ไอ้หนุ่มน้อย แล้วจะให้ผมดูอะไรล่ะครับ นี่มันต้องไม่จริงแน่เลย นายนี่ไม่เข้าใจอะไรซะเลยนะ พวกเรามีจริง ฉันว่าฉันต้องไปหาอากาศบริสุทธิ์สักหน่อยแล้วล่ะ วันนี้เราจะมาแก้โจทย์เลขที่กดป๊อแป๊ะกัน ตัวอย่างได้เขียนไว้บนกระดานแล้ว อีธาน นายช่วยทำทีนะ ทุกคนช่วยฉันทีสิ ใครก็ได้ช่วยฉันที ฉันไม่รู้มันต้องตอบว่าอะไรอะอีธาน นี่มันที่หมุนติ้วๆเหรออ่าฮ่าดูสิ เขานี่มันขี้แพ้ตัวจริงเลย เขายังเล่นที่หมุนติ้วๆอยู่อีกเหรอ ไม่ได้เรื่องเลยนะ นี่ เอาที่กดป๊อแป๊ะไป นายต้องใช้มันนะ แล้วก็เริ่มแก้โจทย์ได้เลย หรือว่านายอยากจะได้ F ผมไม่อยากได้เกรดแบบนั้นหรอกนะครับ แต่ผมไม่รู้ว่าจะต้องหาคำตอบยังไงอะ ตอนที่คุณเครียดแบบนี้ บางครั้งที่กดป๊อแป๊ะมันก็ช่วยไม่ได้หรอกนะ โอ้ผมว่าผมทำเกินเหตุไปหน่อยนะ นี่มันเป็นการแก้โจทย์ที่เจ๋งมากเลย พอกันทีนะอีธาน ฉันว่าอาจารย์ของเราต้องการของเล่นคลายเครียดบ้างแล้วล่ะ ฉันไม่เป็นไร แต่หูของฉันเนี่ยอื้อไปหมดเลย ฉันชื่อว่านีโอ อ้าว นี่มันเจ็บนะ เดี๋ยวฉันจัดการนายได้แน่ ไม่ ไม่มีทางหรอก นี่มันตลกมากเลย ฉันไม่ได้พยายามอะไรเลยนะ รอยแยกนี้มันห่างมากเลย นายข้ามไปได้ยังไงกันน่ะ ฉันไม่เห็นจะเข้าใจเลยว่าฉันทำอะไรผิด สำหรับนักเล่นเกมมืออาชีพอย่างอีธาน มันก็ง่ายมากที่จะชนะสาวคนนี้ในเกมพวกนี้น่ะ การเล่นกับมือสมัครเล่นแบบนี้เหมือนการ warm up สำหรับเขาเลย แมรี่กำลังจะแพ้แล้วล่ะ ฉันต้องช่วยเธอหน่อยแล้ว โอ้ ฉันนึกออกแล้วแล้วว่าจะช่วยเธอยังไง แมรี่ เอานี่ไปเร็ว ขอบคุณมากเลยนะคะคุณฮันเตอร์ ตอนนี้ฉันต้องชนะอีธานได้แน่นอน มาเลย เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ทำไมเธอตามฉันมาทันแล้วอะเธอโกงหรือเปล่า อืม ฉันต้องใช้เทอร์โบบ้างดีกว่า เร็วเข้า เจ้ารถคันจิ๋ว เราใกล้จะเข้าเส้นชัยแล้วล่ะ นี่มันอะไรกันเนี่ย มันเป็นความผิดของนายเลย งั้นพวกเราออกไปจากที่นี่กันดีกว่า ทุกคน วันนี้เรามีสอบวิชาเลขาคณิตกันนะ ใครไม่ผ่านวิชาเนี้ยจะต้องถูกไล่ออกจากโรงเรียนนี้ไปเลยล่ะ ทุกคนเข้าใจไหม งั้นเริ่มกันได้เลยนะ ฉันจะจับตาดูพวกนายเอง ห้ามลอกกันด้วย งั้นเริ่มจับเวลา ตั้งใจทำด้วยล่ะ เดี๋ยวฉันจะพักผ่อนอยู่ตรงนี้แหละ เออฉันตื่นเต้นมากเลยอะ ตัวสั่นไม่หยุดเลยเนี่ย อยากได้ของเล่นคลายเครียดหน่อยแล้วล่ะ ฉันกังวลมากเลย ขณะที่กดป๊อแป๊ะแบบนี้ยังช่วยไม่ได้เลยอะบางทีก็น่าจะตอบซีละมั้ง ฉันต้องเชื่อสัญชาตญาณตัวเองหน่อยแล้ว นี่มันเป็นไอเดียที่แย่สุดๆเลย ทำไมอีริกเขาเงียบจังเลยนะ อยากรู้จังว่าเขายังใจเย็นอยู่ได้ยังไงอะ ไหนมาดูความลับของเขาหน่อยสิ โอ้เขาใช้ที่กดแป๊ะเป็นที่นวดเท้าเหรอเนี่ย แต่เขาไม่น่าถอดรองเท้าเลยอะ ดีจังเลยที่ได้พักแบบนี้ ทุกคนตั้งใจทำข้อสอบกันนะ อีริก นายทำเสร็จแล้วเหรอ เยี่ยมมากเลย ไหนฉันขอดูข้อสอบของนายหน่อยสิ จิตใจที่สงบนี่แหละเป็นอาวุธที่สำคัญของการสอบ ผมทำเต็มที่เลยครับ ฉันไม่อยากอยู่ที่นี่แล้วอะ ต้องหาทางออกไปจากโลกที่กดป๊อแป๊ะนี้ให้ได้ มีแต่ของเล่นแบบนี้อยู่ทุกที่เลย พอกันที ฉันว่านี่แหละคือทางสู่อิสรภาพของฉัน ขนาดข้างในเนี้ยทุกอย่างยังเป็นที่กดป๊อแป๊ะเลย แต่มันหยุดฉันไม่ได้แล้วนะ ฉันจะต้องออกไปจากที่นี่ให้ได้ โอ้ ฉันว่าฉันเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์แล้วล่ะ โลกของที่กดป๊อแป๊ะก็เหมือนความฝันที่ถูกสร้างขึ้นมาจากเทรนด์ใหม่พวกนี้แหละ เพื่อที่จะออกไปจากที่นี่ คุณต้องทำใจให้ผ่อนคลาย เฮ้อ ทำไมของพวกนี้ต้องติดตัวฉันมาด้วยนะ เพราะว่านายเป็นผู้ถูกเลือกไงล่ะอีธาน ฮะ นายมีความสุขกับทริปนี้ไหม นั่งลงก่อนสิ ไม่เอาอะไม่เอาอีกแล้ว นี่มันไปไกลเกินแล้วอะไม่หรอกนะอีธาน ไม่มีอะไรไกลเกินไปหรอก นายได้เข้าไปสำรวจพบโลกใหม่ไง หยุดพูดเรื่องไร้สาระพวกนั้นได้แล้วนะครับ ผมเบื่อกับโลกที่กดป๊อแป๊ะพวกนั้นแล้ว พาผมกลับไปที่โลกแห่งความเป็นจริงเลย ฉันคงมีทางเลือกให้นายได้แค่นี้แหละ นายคงต้องตัดสินใจเอาเองแล้วล่ะ ว่านายจะเลือกที่กดป๊อแป๊ะอันไหน งั้นผมเลือกสีฟ้าก็แล้วกัน หรือว่านี่มันจะเป็นกับดัก งั้นเลือกสีแดงดีกว่า ผมจะทำยังไงดีอะ ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้ แล้วอยากจะดูภาคสอง บอกมาได้ในคอมเมนต์ข้างล่าง ว่าผมจะเลือกสีไหนดี คุณชอบวิดีโอของเราไหม อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ช่องของเรา และกดกระดิ่งแจ้งเตือน ไว้เจอกัน